สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้งครับ วันนี้วันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด กันยายน กลับมาเจอเจอทีเด็ดตัวเน็ตติดดาวกันเหมือนเดิม คัดเฉพาะคู่ที่มั่นใจสุดจัดชุดจัดเดี่ยวของมันต้องมีครับ อี พี สอง นี้นะครับ อยู่ในศึกลีกเอิงฝรั่งเศส สองคู่ รอริยองกับโมนาโก แล้วก็มักเซกับตูลุส ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วย ขอบพระคุณมากๆครับ เรามาเริ่มต้นกันที่เกมคู่แรกครับ เช็คข้อมูลสองพูดูแฮนดิแคปครับ รอริยองกับโมนาโกครับ แข่งขันกันตอนช่วงเย็นนะ หกโมงตรง สนนราคาให้ทีมเยือนโมนาโกบุกมาต่อที่ครึ่งลูก รอริยองนะครับ ปัจจุบัน อยู่อันดับที่ สิบเอ็ด ของตาราง ลงเล่นไปแล้ว สี่ เกมลีกชนะ หนึ่ง เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง มี ห้า คะแนน ในขณะที่โมนาโกเป็นทีมนำจ่าฝูงครับ ลงเล่นไปแล้ว สี่ เกมลีกชนะ สาม เสมอ หนึ่ง มี สิบ คะแนน ก็เป็นบอลนอกบ้านมาต่อในบ้านที่สมเหตุสมผลครับ อย่างไรก็ตามครับ ในส่วนของตัวพูและแฮนดิแคปจากเจ้าทั้งห้าราย ปรากฏว่าวันนี้เจ้าทั้งห้ารายเชื่อใจจ่าฝูงโมนาโกครับ ปรับราคาลดลงหมดเลยนะ ในช่องทีมเยือนโมนาโก ปรับเพิ่มขึ้นหมดเลยในช่องเสมอ และปรับเพิ่มขึ้นหมดเลยในช่องรอริยอง นะ ก็ถือว่าปรับได้ชัดเจนมากนะ ทั้งที่จะว่าไปแล้วรอริยองเป็นทีมที่เล่นในบ้านได้แข็งแกร่งนะ อาจจะชนะไม่ได้บ่อยๆ แต่ว่าเหนียวแน่นแพ้ยาก นี่นี่เรียกว่า เป็นงานหนักของโมนาโกเลย แต่ว่านี้เจ้า เจ้าเชื่อใจโมนาโกอ่ะ ส่วนแฮนดิแคปครึ่งลูกของโมนาโก ปรากฏว่าเจ้า สี่ต่อหนึ่ง ครับ เชื่อใจโมนาโกบอลต่อทีมเยือนนะ ปรับราคาลดลง และไปปรับราคาเพิ่มขึ้นเป็น สี่ต่อหนึ่ง ในช่องเจ้าบ้านบอลรอง เพราะนั้นพูนี้แฮนดิแคปนี้ยืนอยู่กับจ่าฝูงโมนาโกครับ วางใส่ต่อโมนาโกครับ จะบุกไปเอาชนะรอริยองได้สำเร็จ เป็นทีเด็ดตัวเน้นสุด สิบ ดาวตัวที่หนึ่ง จาก อี พี สอง นะ ประจำค่ำคืนวันอาทิตย์ อยู่ต่อโมนาโก คู่ต่อมาครับ เช็คข้อมูลสองพูโดยแฮนดิแคป มักเซกับตูรุส ศึกลีกเอิงนี่แหละ แข่งขันกันตอน สี่ทุ่มห้านาที มักเซเป็นต่อลูกควบ มาร์เซกับตูรุสครับ มาร์เซก็ยังอยู่ในทีมกลุ่มนำ เป็นทีมอันดับที่สี่ของตาราง ลงเล่นไปแล้ว สี่ เกมลีกชนะ สอง เสมอ สอง มี แปด คะแนน ในขณะที่ตูรุสอยู่อันดับที่ สิบสอง ของตาราง ลงเล่นไปแล้ว สี่ เกมลีกชนะ หนึ่ง เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง มี ห้า คะแนน ก็ถือว่าราคาเปิดมาเข้าใจได้ครับ มาร์เซลงเล่นในบ้าน ทีมใหญ่ด้วย ราคาลูกควบ ก็ถือว่าเจอราคานี้เข้าไปดูสูสีเลย เพราะตัวรถนี้ก็มีความเหนียวแน่นอยู่ไม่น้อยนะไม่ไม่ไม่ถึงกับขี้เหร่หรือว่าเป็นรองอะไรมากมาย ราคาเปิดมาก็ ต่อก็เสียวรองก็เสียวว่างั้นเถอะ อย่างไรก็ตามตัวพูตัวแฮนดิแคปจากเจ้าทั้งห้ารายดูแล้วไม่เสียวเลย เพราะวันนี้ในส่วนของราคาพูเจ้าเลือกหมักเซล้วนๆห้ารายปรับราคาลดลงครบถ้วน ช่องเสมอปรับเพิ่มขึ้นครบถ้วน ช่องทีมเยือนตัวรุดปรับเพิ่มขึ้นครบถ้วน พูมั่นใจหมักเซชนะ แฮนดิแคปลูกควบ เจ้าสี่ต่อหนึ่งเชื่อใจบอลต่อหมักเซจะยิงแฮนดิแคปนี้ได้ ในขณะเดียวกันก็เป็นสี่ต่อหนึ่งปรับราคาเพิ่มขึ้นในช่องบอลรองตัวรุด เพราะฉะนั้นพูกับแฮนดิแคปเลือกอยู่กับมักเซ จะชนะและมีลุ้นกินแฮนดิแคปลูกควบนี้ได้สำเร็จ วางใส่ต่อมักเซ เป็นทีเด็ดตัวในสุดสิบดาวตัวที่สอง ใน อี พี สอง ศึกลีกเอิงประจำค่ำคืนวันอาทิตย์วันอาทิตย์นี้นะ เพราะนั้น อี พี สอง สรุปเลยลีกเอิงสองคู่ นะหัวค่ำคู่หนึ่งหกโมงแล้วก็ถัดมาดึกหน่อยสี่ทุ่ม นะ ก็อยู่ต่อโมนาโก อยู่ต่อมักเซเป็นสิบดาวคู่กัน นะสำหรับ อี พี สอง ส่วนใครยังไม่ได้ฟัง อี พี หนึ่ง และ อี พี สาม รบกวนติดตามด้วยนะครับขอบคุณมาก